ไปซื้ออะไรมาครับ ไปซื้ออะไรมาเอาไว้แม่ดูสิ โอ้ ใครพาไปซื้อครับ
จริง
Daddy พาไปซื้อเหรอครับ ไหนเอามาดูซิซื้ออะไรมาฝากแม่จ๋าบ้าง อ่ะ sit down เดี๋ยวเอา hat ไปเก็บด้วยนะเนี่ยในของอะไรของขุมทรัพย์ อันไหนของขุมทรัพย์ครับ อันไหนของหนู อันไหนของขุมทรัพย์ครับ อันนี้ของขุมทรัพย์ใช่ไหมครับ ไหนอันไหนของขุมทรัพย์ โอ้ซื้อขนมมาเต็มเลย ไหน อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห เหมือนที่กินเมื่อวานเลยครับ อันเนี้ย เหมือนที่กินเมื่อวานเลย โอ้ซื้อมาเยอะเลย ไหนขุมทรัพย์เลือกอันไหน ขุมทรัพย์เลือกอันไหนมาครับ อ๋อ อันนั้นช็อกโกแลตเหรอครับ ใช่หรือ ใช่หรือเปล่า โอ้ เอาโรมาด้วย โอ้โห อันไหนของขุมทรัพย์ อันไหนขุมทรัพย์เลือกมา ขุมทรัพย์เลือกอันนี้มาเหรอ อันนี้ก็เลือก เลือกอันไหนครับ อันนี้ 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 เลือกหมดเลย อันนี้เป็นมื้อกลางวัน เดี๋ยวกินขนมปังเสร็จกินเบสเสร็จแล้วขุมทรัพย์ก็ไปนอนนะครับ โอเคไหม กินเบสเสร็จแล้วก็ไปแปรงฟันนอน
บ้าจิน
กินอันนี้หน่อย ให้ใครกิน ใครกินครับ ใครกิน ใครกิน ใครกินครับ อันไหนกินอันไหน ผมจะกินอันไหน กินอันนี้ มะพร้าวอ่อนนั่นน่ะ อันนี้แม่ว่ามันน่าจะเป็นกล้วยหอมแน่ๆเลยครับ อันเนี้ยแม่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นกล้วยหอมเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่ช็อกโกแลตหรอก
กูเล็บกูเล็บ
ใช่เหรอ ใช่ไหมครับ ใช่ช็อกโกแลตไหมครับ แม่ว่าไม่ใช่หรอก อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อน เอาเก็บไหน shoes เอา shoes ไปเก็บก่อน shoes หนูไปเก็บ อ่ะ เก็บ shoes ก่อน เอา shoes ไปเก็บ เอาไปเก็บก่อนครับ เอาแล้วก็เอา hat ไปเก็บให้แม่จ๋าด้วย มา เอาไปเก็บก่อนครับ เอา shoes เก็บตรงไหน เอา shoes ไปวางก่อน พี่เดียมา เอา shoes ไปวางก่อน เอา shoes ไปเก็บก่อน ไปเก็บเลยอะพ่อไปเก็บแล้ว ว้ายแม่บอกให้ไปเก็บก่อนไม่เชื่อ อ่ะ เอา shoes เก็บก่อนเร็ว เอา shoe ไปเก็บ hat ด้วยเนี่ย ขุมทรัพย์ help me เอา hat ไปเก็บไว้ตรงไหนครับ
เก็บ
อ่ะ hat เก็บ เอาไปเก็บไปเก็บไปเก็บ อ่ะเก็บเลย อ่ะโอเค Close โอเค come on เก็บเสร็จแล้ว เราไม่มาเก็บรองเท้าหรอครับ?